Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Xin chào, hôm nay ngoi วันสิงห์อยู่ทางวันนำดูโอทูตีเปิด ไทยเซลากะเชอฮอชดอยาอีเวลาไทยสิทธิ์เพบอยู่เนียมลา ว่าได้เกี่ยวอยู่เนียมดาวอยู่อาชามเน ทูเวียทูอาซีดูให้ดาวว่าได้อยู่ YouTube ลา YouTuber ลาเดินงอยเดินเล่นได้ทูอาซีได้ทูทู สวัสดีครับ Xin chào thoi la teerapun thongsakul เบชดันกบ 37 ไทยเซ ลากะเชอฮอชดาวดาทูยูทูบเบอร์ teerapun thongsakul คี งอยวันพอ งอยวันฟ้าลาว ลางอยวันสิงห์อยู่ทางวันนำดูโอทูตีไฟ และในวันในด้านที่ทุนลาพระครูสมุห์สุผัด ฐิตสำวโร A5 ไทยเซทู 6 5 ไทยเซลา ลาดูเย็นอัปเปทูวัดน้ำล้อมทูฟอดิวทูคือทูสนดอง บูเย็นทูเมืองทูทินลำปาง ลากะเชอฮอชดาวดิวทูทูอาซีทูเอาทูเนบซินทูโนดาดูอาซีทูเอา ลากะเชอฮอชดาวทูโนดา โนดาดูดูอาซีทูชินคอม โนดาทูซินคอมทูเพเบลดาทูว้าวทำในทูซินเพเบล อับเบลได้อพอลกายทูซิน สิเพบลาบลาเธออิทิราซิสเตอร์เดฮัมเม เดฮัมเมดูชาอิทุเนียมสิเพบอิทุบาลายูตบาทีและบัตรสกุลคีเอ ชาแนมอิทุเชออิทุทินชา ถอยสิเพบอิทุถอยเซลาทีและบัตรสกุล สิเจ้าสวัสดีครับสิเจ้า
ยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกข ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมา กุศลธัมมาอัปยากตาธัมมากตเม กุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลจิตตังโอปันนังโหติโสมนัสสะกตัญญาณสัมปยุตตัง ปารัมมนังวาสันทารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาธัมมารัม วายังยังวาปนารัมปทัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเกโปโหติเยวาปนาทัสมิงสมัยเย ปิอันติปฏิจจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธา ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตันตกตโม ขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันตุเรวาสันติเกวาตเต อภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจติรูปาคันโท สังฆโหอสัง สังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสัง สัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะ ตัง ฆหิตาชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตา
รานัง
ปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา อนุรักขณาปาโปพุทโธชโนโคตระโพพโยกรโตอปโยกรโตปาปากมโนอปาปากมโนนิยโต ปฏิปันนโกภเรติโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมา ติอามันตายโยชาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปราปฏิชาจิกาตปรมาเตนาตินาเหวังวัตตาเพ นาหินิกหังอัญญิปุคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมาเตนะเตนะวัตเลวัตตาเปโยชาจิกาโท โทตโดโสปุคโลอุปราปฏิชาชิกาตปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลา เปเตกุสลโมลาเยวาปนกุสลโมลาสาเปเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลา สัมเปเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุสลโมเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย ตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตติปัจจโยนัตติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
สาธุครับลำดับไปได้สมาประทานกันเนอ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัปยากตาธัมมากตเม กุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลจิตตังโอปันนังโหติโสมนัสสะกตัญญาณสัมปยุตตัง ปารัมมนังวาสันตารัมมนังวาคันตารัมมนังวารสารัมมนังวาธัมมารัม วายังยังวาปนารัมปตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเกโปโหติเยวาปน ตัสมิงสมเย ปิอันติปเตจะสมุปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธา ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตันตกตโม ขันโทยังกินจิรูปังอธิตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันตุเรวาสันติเกวาตเต อภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจติรูปาคันโท สังฆโหอสัง สังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสัง สัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะ ตัง ฆหิตังชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตา
รานัง
ปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา
ปาโภ
อนุราคณาปาโภพุทโธชโนโคตระโพพโยปรโตอปโยปรโตปาปาคมโนอปาปาคมโนนิยโต
อนิยโต
ปฏิปันนโกภเรติโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมา ติอามันตายโยชาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปราปฏิชาจิกาตปรมาเตนาตินาเหวังวัตตาเพ นาหินิกหังอัญจิปุคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมาเตนะเตนะวัตเลวัตต เพโยชาจิกาโท โทตโดโสปุคโลอุปราปฏิชาจิกาตปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลา เปเตกุสลโมลาเยวาปนกุสลโมลาสาเปเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลา สัมเปเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุสลโมเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย ทรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
สา ธุครับลำดับไปจะได้สวดมหาคาถาครับเน้อ ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลกับกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน
ครับถวายการเทศนะครับเรียนเชิญคุณอุไรสิทธิแก้วเรียนเชิญครับ ครับถวายปัจจัยพระสวดนะครับเรียนเชิญคุณพลันยูชมพูงามนะครับ เรียนเชิญคุณดุษณีมโนเพ็ญนะครับ เรียนเชิญคุณบุญทริกาสิทธิแก้ว และเรียนเชิญคุณขวัญชนกชมพูงามนะครับเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเชิญทุกท่านนะครับที่มีน้ำ ก็เตรียมกรวดน้ำ
สัพพะโล โก วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ วันดันติอายุวันโนสุขังภารังอายัญจะโคทากินาทินนาสังกามิสุปฏิติตาติกรตัง ยาสตานะโส อุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชา ปุราราภรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา ตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
สา ธุ อิตังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำแล้วในคืนนี้ คือไปถึงจิตตดวงวิญญาณท่านหลวงพ่อพระครูสมุสุภัท ฐิตสังวโร ขอคือดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูสมุสุภัท ฐิตสังวโร จงไปสู่สุคติสุคติสัมปรายภพเบื้องบนสวงสวรรค์โดยเตอ ครับลาพระธรรมกรรมนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสังฆังนามา มิ ครับ การ